มานะคะพี่น้อง เอฟ ซี มาทานข้าวด้วยกันนะคะพี่น้องวันนี้มีของดีจะให้พี่น้องดูอะไร อันร้านอาหารนะพี่น้องอยู่ตรงลาดย่าเนี่ย เขาทำเขาเลยโทรมาว่าพี่ลงมาเอาหวกโอะหวกคั่วเขาบอกอะไรหวกอะไรหวกหมกเนาะพี่น้องเนาะเขาหมกในหม้อนะ อันนี้ก็น้ำพริกน้ำพริกปลาแห้งนะพี่น้องนี่ ไอ้น้ำพริกปลาแห้งนะพี่น้อง อืมโต๊ะมันแคบได้แค่นี้เลยพี่น้อง ซื้อเข้ามานะเป็นฟักทองใส่ไข่พี่น้องอันนี้ผัดหอยลายผักก็มีเท่านี้มีพี่น้องผักกาด ผักกาดหินนะพี่น้องนี่ผักกาดหินแล้วก็มียอดกระถินพี่น้อง แล้วก็ข้าวไรเบอรี่มาเด้อพี่น้องเทศประเทศทานข้าวกันนะคะพี่น้อง พวกน้องก็เปิดร้านอาหารเขาเขาทำแต่เช้าก็เลยโทรบอกให้ลงไปเอาพี่น้องเดี๋ยวชิมก่อนลองชิมกันพี่น้อง อือหือ อร่อยมากพี่น้อง โอ้แซ่บหลายพี่น้อง อือหือ มันเยอะกับข้าวหลายอย่างนะพี่น้อง เดี๋ยวน้องโอกาสเห็นนะม้วนม้วนม้วนงี้เลยนะ เล็บก็ไม่ได้ล้าง ม้วนม้วนเลยพี่น้องนี่ แล้วก็ตัก พริกปลาแห้งใส่พี่น้องนี่ อือหือ อากาศเห็นไหมพี่น้องมันเหมือน วาซาบินะพี่น้องมันฉุนๆเนาะอร่อยพี่น้องชอบมากเลย อร่อยพี่น้องมันฉุนด้วย ชิม ผัดฟักทองใส่ไข่ซื้อเข้ามา มีเพื่อนเยอะนี่ก็ดีนะพี่น้องเนาะ ถ้าอยู่บ้านนอกไม่มีเพื่อนนะพี่น้องว่ามาอยู่กรุงเทพแต่เด็กๆนะอยู่ต่างต่างจังหวัดไม่มีไม่มีเพื่อนนะพี่น้อง เหลือสองสามคนพี่น้อง นั่นต่างจังหวัดอะนะแต่ในกรุงเทพไม่เยอะแยะไปหมดเลยเราอยู่แต่เด็กเนาะ อืมอร่อยนะพี่น้องผัดผัดฟักทองใส่ไข่ อืมใช้ได้พี่น้องอร่อย ชิมทุกอย่าง ผัดหอยลายก็ซื้อเข้ามาพี่น้อง ลองดูต้องไปพี่น้องใช้มือเด้อพี่น้อง ถุงขยะมันอยู่ข้างล่าง ผัดหอยลายลองชิมดูที่ยังไม่ชิม ชิมดูหนึ่งคำ อืม พอใช้ได้พี่น้อง ถูกใจประกาศหินเนี่ยพี่น้องนี่ ม้วนม้วนม้วนเลยนี่ อืม อืม มันแบบว่าเหมือนวาซาบิเลยนะพี่น้อง อร่อยอยู่นะพี่น้องแต่มันก็โอเค มาเด้อพี่น้อง ก็ขอบพระคุณพี่น้องเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะพี่น้องพี่น้องคนที่มามาแล้วก็ถ้าไปชาในวัตถุภัยนะพี่น้อง พี่น้องคนไหนที่ว่าบางเดี๋ยวนี้ไม่ได้ลงเวลาถ้าถ้าชมในใจว่าชมจบหรือเปล่าพี่น้องก็ ไปไปย้อนไปหลังบ้านนะคะพี่น้องจบแน่นอนพี่น้องไปดูหลังบ้านนะคะพี่น้อง ถ้าไปดูหลังบ้านก็เห็นแล้วว่าเราชมจบนะคะพี่น้อง แต่ถ้าคลิปยาวเกินไปเราก็ชมให้ครึ่งเดียวนะคะพี่น้อง ผัดฟักทองอร่อยพี่น้องเอ้ย ยอดเลย อร่อยจริงนะ อืม อืมแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ น้องสาวอาบน้ำเสียห้องน้ำตั้งแต่ห้องน้ำพี่น้องก็ต้องอภัยนะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ลงเพลงประกอบนะพี่น้องบางทีมันบอกว่าไม่มีลิขสิทธิ์พอเราลงแล้วมีลิขสิทธิ์รอปวดหัวพี่น้องก็เลยไม่ค่อยได้ลงเพลงประกอบเท่าไหร่นะพี่น้อง เอาสดๆนี่แหละ ที่เราก็ลงไปแล้วบางทีมันบอกมีลิขสิทธิ์เราก็โอ้ ไอ้ลบคลิปทิ้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงเพลงประกอบเท่าไหร่โดยนี้พี่น้อง แบบลายพี่น้องน้ำพริกปลาแห้งนะคะ อย่างนี้เลยพี่น้อง ชอบมากเลยแบบผักกาดหินเนี่ย ถูกใจพี่น้อง ถ้าเรามาดองยิ่งอร่อยนะพี่น้อง ดองเองนะอร่อยมากนะพี่น้องใส่น้ำข้าวนะโอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อืม ถึง มันมีแต่อาหารบ้านๆเราเนาะพี่น้องเนาะอร่อยเนาะชอบมากนะอาหารแบบบ้านๆนะ ตอนเราเป็นเด็กๆกันเนาะพี่น้องเนาะพ่อแม่ทำอะไรให้ทานก็ทานนะพี่น้องเนาะ นี่แหละอาหารบ้านๆเนี่ย ชอบแบบนี้แหละ เลี้ยงไม่ยากนะพี่น้อง <laughs> นี่ ไปเข้าไปเลยนี่ อ่อน ซื้อรถพักเช้ามาหน้าบ้าน ไอ้ซื้อกระเทียมลืมไปหรอกเลย เนี่ยชอบทานกระเทียมหมดสดๆนะพี่น้องลืมเมื่อเช้านี้กระเทียมหมดด้วย งามงาม ลูกขายของ ไอ้ผลไม้ ลูกโดดเต็มเลยพี่น้อง อืม พวกลูกโดดเต็มเลย อืม เจ้าห่วงน้อยลูกโดดเต็ม พี่เขียนเอาพี่วางมือได้นะพี่น้องเนาะ กับผักนะ เออ ที่เก่าพี่น้องไว้ใกล้ผักเนี่ยอ่ะ จะเอาลูกหวกเลยก่อนทานกันนะพี่น้อง ไม่กล้าลองลูกโดดมันคงจะเผ็ดมาก <laughs> ที่เสบท้องอีก อืม อืม อร่อยมากพี่น้อง ได้ทานนานมากเป็นปลาซิวอยู่ด้วยนี่ปลาซิว ทั้งลูกฮวกทั้งปลาซิวน้อย อยู่น้ำกันดิพี่น้องนี่ หอยลายไว้ก่อนนะคะพี่น้อง ฮะ ทานของดีก่อนนี่ โอ้สุดยอดพี่น้องฮวกหมกหม้อ ก็ใส่พริกพี่น้องลูกโดด ก็ใส่ทั้งอะไรมันนะ ทำให้เราทานก็ได้ก็ดีแล้ว เพื่อดูน้อง เปิดถึงโตรุ่ง ปลอดภัยพี่น้องใช้มืออืม อืม อ่ะ อยากลองอือ มากนะพี่น้องก็ทำยังไงอร่อยจัง ไม่ไม่เค็มไม่อะไรพี่น้องมันอร่อยอ่ะ ฟักทองก็หวานหวานหนึบหนึบ เอามาอุ่นทานตอนตอนบ่ายนะพี่น้อง นี่อย่างนี้เลยพี่น้อง ไปเอาส้มมาเอานี่ช่วยกัน <laughs> พี่น้อง อร่อยมาก ฟักทองใส่ไข่ โอเค อิ่มไหมพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะพี่น้องสาวอาบน้ำในห้องน้ำเสียงดังมากเลยต่างต่างต่างเลย <laughs> ก็ไปแล้วนะคะพี่น้องขอให้พี่น้องประเทศต่างประเทศสุขภาพแข็งแรงรับทุกคนร่ำรวยทุกคนนะครับพี่น้อง ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องอยู่เหนืออยู่อีสานน้ำท่วมก็ขอให้น้ำลงไวๆนะพี่น้องรวยสุขภาพกันด้วยเด้อ แต่พี่น้องช่วงนี้ชาวใต้คงไม่เป็นไรมั้งคะแต่แต่อีสานเหนือตอนนี้น้ำท่วมค่ะ ก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองขอให้พี่น้องปลอดภัยทุกๆทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี อย่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูอะไรตอนนี้หกโมงกว่านะ ฟ้าน่ากลัวมากเลยนะพี่น้องดูนะ น่ากลัวมากเลย พี่น้องดู เนี่ยพี่น้องรอบๆมันตกเลยนะรอบๆเวียนใหญ่ เนี่ยฟ้าแดงน่ากลัวมากพี่น้องดูดูดู นี่หกโมงกว่ามันตึ๊บเลย ทานข้าวแล้วก็ลงให้พี่น้องชมด้วย